พี่ต้องเข้าดูทุกวันอะพี่เป็นแอดแอดมินที่แบบว่า อืม เดือนละครั้งอะไม่เอา ไม่ชอบอะอยากได้ทุกวัน มาทุกวัน น่ารัก <laughs> จนจน จัดอะไรก่อน มาบ่อยเดียวเบื่อ ไม่เอาอยากได้ทุกวัน เข้ามาทุกวันไม่ใช่อย่างอื่นนะพี่ต่อ <laughs> จัดอะไรสามรอบสี่รอบ <laughs> ไม่ไหว อืม แล้วก็ไหวอยู่ถ้าได้ของขวัญเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อย่างอื่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ของขวัญนะ ให้กี่รอบก็ได้ กลับมาก่อนนะเจ๊ อ๋อ จัดห้องพับผ้าสวัสดีพี่หมี ลงทะเลเลยเหรอภูเขาไหม สวัสดีค่ะพี่บาส ไม่กินกันหมดอ่ะ ว่าไม่ชอบ หนูชอบยิ้มเฉยๆอะ อะไรนะปืนกันสนุกเลยภูเขาชอบภูเขามากกว่าทะเล สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยปวดขานักนะ จะนั่งสมาธิโอ้ยปวดเข่าอ่ะ สวัสดีค่ะพี่โทล่า โอ้ยปวดขา ปวดเข่าปวดใจนะ โอ้ยปวดจริงอะ โอ้ย <laughs> นวดเหรอ ไปปวดอ่ะขอยืนได้ไหมเนี่ย อืม ไฟดับ โอ๊ยปวด ตายอายุยี่สิบห้าไปนะไปไหนอีก อายุยี่สิบห้า เหยียดขาไว้เออปวดจริง หนูไม่ได้ นั่งแบบ ไอ้เนี่ย เย็นดีกว่า ปิดไอ้นี่ก่อน <laughs> จะเป็นหมอนวดเหรอ มันมืดอะ ไฟไม่อันเนี้ย หุ่นดีมาก ขอบคุณค่ะ หันข้างมา ปวดขาจริง โอ้ยจะแคปล่ะ มืดแต่พี่ท็อปมันมืดแต่